ไปในเรือนจำมองแต่เพดานฝ้าเพดานมองแต่ผนังนะอยู่ที่ข้างนอกภายนอกจะดีกว่า
เนี่ยอันนี้ก็มีด้วยนะครับแต่ไม่ต้องพูดอะไรเนี่ยมี 2-3 คนยืนอยู่นี่นะครับพวกนี้นะถูกกล่าวหาว่าวางระเบิดบ้างเผาโรงเรียนบ้างซึ่งผมยังไม่รู้นะว่าเขาวางระเบิดจริงหรือไม่หรือเผาโรงเรียนจริงหรือไม่ศาลจะเป็นผู้ตัดสิน แต่ตอนนี้ ระหว่างที่ถูกกล่าวหาเขาไม่ต้องอยู่ในเรือนจำเขาออกมาเพราะเขามาหาผู้ว่าผู้ว่าก็จะช่วยออกมาส่วนผิดถูกไปว่ากันที่ศาล
Ini contoh hak puan tolong kita, hak tunjuk tadi saat itu dah 45 orang. Termasuk 3 orang yang kita bagi pergi mari pada hari ini. Dan juga lain-lain lagi hak lari diri pergi ke negara Sebadan, lebih kurang 100 lebih hak puan tolong mari dah. Dan hak mari sana itu ada di penjara ke 3 tahun, 2 tahun.